Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีกรกฎลัคนาราศีกรกฎด้วยนะคะ วันนี้นะเรามาดูดวงเรื่องราวความรักของชาวราศีกรกฎนะคะ ประจำช่วงเดือนกันยายนกัน เข้าสู่กันยายนกันแล้วนะคะ เรามาดูความรักความสัมพันธ์ของชาวกรกฎกันนิดนึงเนาะว่า พลังงานความรักของคุณเนี่ยเป็นพลังงานอย่างไรกันบ้างนะคะ มีพลังงานของความเป็น The Sun มานะ ชาวกรกฎช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นใหม่ ช่วงเวลาแห่งความสุข ความสดใส การกลับมามีแสงสว่างในหัวใจกำลังจะกลับมาเกิดขึ้นอีกครั้งนะคะ The Sun นะ บางท่านเนี่ยก็เริ่มมีโอกาสที่จะได้ move on นะคะ ตัวเองออกมาจากความมืดมนเนาะ บางท่านอาจจะเผชิญกับเรื่องความสัมพันธ์ที่มันเหมือนเจอกับฝันร้าย เจอกับคนที่ไม่ชอบ รักกับคนที่ไม่ใช่ มีคนที่เรารู้สึกว่าไม่ค่อยจะถูกสเปค ไม่ค่อยจะถูกใจเข้ามาในชีวิต บางทีในช่วงเวลาที่เรารู้จักกัน มันก็ทำให้คุณเองเนี่ยลำบากใจมากๆเนาะ หรือว่าบางท่านนะคะ เผชิญกับความรักที่ค่อนข้างจะเป็นความเจ็บปวด ความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้สบายใจนะคะ ไม่ได้ฮีลใจกันเนี่ย ก็ทำให้คุณเองนะคะ อาจจะมีความรู้สึกเครียด กังวล ไม่มีความสุข ไม่แฮปปี้กับชีวิตคู่มาสักพักในช่วงกันยายนนี้นะคะ มันบ่งบอกว่าปัญหาต่างๆที่คุณกำลังเผชิญนะ มันกำลังจะเริ่มเหมือนกับว่าผ่านพ้นไปแล้วนะคะ แล้วตัวคุณเองเนี่ยก็จะสามารถกลับมามีความสุข กลับมามีความสบายใจ สามารถปล่อยวางกับสถานการณ์ต่างๆ ที่มันทำให้คุณเนี่ยเคยรู้สึกว่าทุกข์และบั่นทอนจิตใจเกิดขึ้น บางท่านนะคะ มีพลังงานของการได้หลุดพ้นออกจากความทุกข์เนาะเจอกับความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่ คบกับคนที่เราต้องใช้ความอดทน ความทรมานในการรักษาความสัมพันธ์นะคะ แต่ว่ายิ่งคบกันมันก็เหมือนกับว่ายิ่งดูดพลังงานดูดวิญญาณความที่จะรู้สึกรักของคุณลงไปเรื่อยๆนะคะ นอนจมน้ำตา นอนร้องไห้นะคะ กับน้ำตาทุกๆวันทุกๆคืน หรือแบบบางท่านเนี่ยก็อาจจะนับวันรอสำหรับการที่จะได้หลุดพ้นออกจากความสัมพันธ์ที่มันทรมานใจตรงนี้มาถึงกันยายนนี้นะคะ บอกเลยว่าชาวราศีกรกฎนะคะ ความชัดเจน การเริ่มต้น การหลุดพ้น การได้พบเจอกับสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณ มันกำลังจะเกิดขึ้น พลังงานของชาวกรกฎนะคะ บางท่านเนี่ยตกอยู่ในกับความสัมพันธ์ที่นะมีความรักซ้อนมือที่3 หรือว่าเจอคนที่บางทีมีเรื่องของครอบครัวบริวารนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องและวุ่นวายกับความสัมพันธ์ จนมันทำให้คุณเองเนี่ยยิ่งรู้สึกว่าเหมือนกับถูกกักขังหัวใจเอาไว้นะคะ ก็อาจจะยิ่งทรมานหัวใจซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆนะคะ แต่มาในเวลานี้นะ กันยายนนี้เนี่ยมันบ่งบอกว่าชาวกรกฎนะคะ คุณจะรู้สึกต้องการความเป็นอิสระ นะคะ รู้สึกต้องการความเป็นโสด บางท่านนะคะ ถ้าใครไม่ได้มีปัญหาจากปัจจัยอื่นเนี่ย มันก็บ่งบอกบางทีเนี่ย คนรักหรือว่าคนที่เข้ามาคุย ค่อนข้างที่จะหึงหวง แล้วก็ติดคุณมากๆ จนบางทีเนี่ย คุณเองก็ไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเนาะ ไม่มีพื้นที่ส่วนตัว บางทีมันเกิดความรู้สึกว่าอึดอัดรำคาญกันนะคะ จะปฏิเสธก็เกรงใจเนาะ หรือคนที่เข้ามาจีบเนี่ย กำลังจะมีคนที่เรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยชอบ ไม่ค่อยตรงสเปค ไม่ค่อยถูกใจเข้ามาในความสัมพันธ์ พอเข้ามาแล้วอะค่ะ มันเหมือนยิ่งทำให้คุณรู้สึกว่าแทนที่จะเปิดรับคนที่ดี เปิดรับคนที่เราคุยแล้วมันรู้สึกดีๆต่อกัน กลายเป็นว่าพอเปิดใจแล้วเจอคนที่นะคะ เอาความลำบากใจมาให้กับเรา หรือเราอาจจะไม่ได้ชอบเขาเองก็ได้เนาะ มันก็เลยทำให้เหมือนมันมีแต่พลังงานลบ พลังงานที่ไม่ดีนะคะ แล้วก็กำลังเหมือนรอเพื่อที่จะหลุดพ้นนะคะ แล้วตกมาในช่วงกันยายนนี้เนี่ย มันบ่งบอกว่าคุณนะคะ จะมีความเป็นตัวของตัวเองสูง มีความนะคะ มั่นใจในตัวเองมากขึ้นสำหรับการที่จะก้าวเดินต่อไปข้างหน้านะ กล้าที่จะ move on กล้าที่จะหลุดพ้นนะคะ กล้าที่จะเป็นโสด กล้าที่จะอยู่คนเดียว หรือว่ากล้าที่จะต่างคนต่างอยู่ หรือกล้าที่จะประกาศจุดยืนของตัวเองนะคะ เพื่อให้ตัวเองเนี่ยได้เหมือนหลุดพ้นเป็นอิสระ อย่างน้อยก็คือได้เปิดอกพูดนะคะ ในสิ่งที่เราต้องการจะสื่อสารให้มันกระจ่างไปเลย เพื่อที่จะได้รู้แนวทางสำหรับนะคะ ว่าจะมีโอกาสพอที่จะเริ่มต้นเป็นคนใหม่ได้ไหม หรือหากเป็นการเริ่มต้น ที่ดีไม่ได้ก็อาจจะต้องเป็นการยุติเพื่อไปเริ่มต้น นะคะ กับความสัมพันธ์คนอื่นที่มันอาจจะดีกว่านี้ ก็จะเป็นสถานการณ์ประมาณนั้นนะคะ กันยายนเนี่ยบรรยากาศมันจะตึงๆนิดนึง แล้วตัวคุณเองก็คือกล้าที่จะเผชิญ กล้าที่จะเผชิญ กล้าที่จะเริ่มต้น กล้าที่จะนะคะ มุ่งมั่น กล้าที่จะลงมือทำเนาะ มันบ่งบอกว่าถ้าเราทรมานกับความรู้สึกที่มันเจ็บปวดหัวใจมานาน หรือเรารู้อยู่ในจก รู้อยู่ในอกนะคะ ทุกอย่างมันอยู่ในใจคุณเนี่ย บางท่านเนาะ รู้สึกสงสัยว่าคนรักอาจจะมีกิ๊กไหม หรือว่าเขาดูเปลี่ยนไป เขาดูห่างเหิน เขาให้ความสำคัญกับคนอื่นมากกว่าคุณ เขาไปสนุกสนานแต่ชีวิตเขา จนบางทีก็หลงละเลยความรู้สึกคุณไปบ้าง คือ มันมีความรู้สึกว่าในเวลาเนี้ยคุณจะกล้าสื่อสาร คุณจะกล้าพูดนะคะ กล้าเหมือนกับประกาศจุดที่ตนเองต้องการนะ ว่าตัวเองต้องการอะไร แต่บางทีก็ต้องระวังนะคะ เราก็จะมีความรู้สึกเราตามใจตัวเอง เอาแต่ใจตัวเองด้วยเช่นเดียวกันนะคะ บางทีเนี่ยคนรักเขาก็คงจะอยู่ในบทบาทที่อาจจะยังมีอย่างอื่นที่มันยังไม่สามารถจะเคลียร์ได้ แต่คุณเนี่ยจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าต้องการความชัดเจนนะคะ ก็คือบอกมาเลยว่าจะเอาอย่างไรจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนไหม หรือว่าจะเริ่มต้นหรือว่าจะเปลี่ยนไปเป็นแฟนคนใหม่เลยนะคะจะเป็นบรรยากาศประมาณนั้นไปเนาะคนโสดเนี่ยจริงๆมันมีคนเข้ามานะคะตัวคุณเองอะค่ะยังกลัวนะลึกๆก็ยังมีความกลัวการที่จะดึงใครสักคนเข้ามาเพราะจริงๆเราอยู่ทุกวันเนี้ยอยู่แบบ The Fool อยู่แบบอิสระอยู่แบบเป็นโสดอยู่แบบไม่ต้องรับผิดชอบความรู้สึกใครอ่ะคุณรู้สึกว่าคุณแฮปปี้มากๆแล้วนะคะนะอยู่กับสิ่งที่เรารักอยู่กับสิ่งที่เราชอบบางท่านก็มีเลี้ยงสัตว์นะคะหรือว่ามีความรับผิดชอบนะบางท่านอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเลี้ยงสัตว์เลี้ยงลูกนะคะคือภาระที่คุณมีอยู่อ่ะคุณก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ทำให้คุณต้องรู้สึกเหงาขนาดนั้นเพราะว่าความรับผิดชอบก็รัดตัวแต่มันก็จะมีโมเมนต์นะคะเพราะว่าหลายๆท่านก็อยากที่จะ move on ออกจากความโสดคืออยากเจอคนคุยแต่ว่ายังไม่ได้อยากมีแฟนเนาะบรรยากาศในช่วงนะคะเดือนกันยายนนี้ของชาวกรกฎเนี่ยมันก็จะดูเหมือนกับมีความ อยากตื่นเต้นอยากมีพื้นที่ส่วนตัวอยากมีคนรักอยากอยู่คนเดียวอารมณ์มันก็อาจจะแปรปรวนนิดนึงนะคะแต่ไม่ใช่เรื่องที่ผิดอะไรเนาะเพราะพลังงานของคุณเนี่ยยังมีเสน่ห์ค่ะมีเสน่ห์มีแรงดึงดูดนะคะก็กำลังจะมีคนเข้ามาด้วยนะมีพลังงานของคนที่เกิดในวันอาทิตย์มีพลังงานของคนที่เกิดในชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูมีพลังงานของคนที่เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเรียนสมัยเด็กๆนะคะได้วนกลับมาเจอกันอีกครั้งในเวลานี้นะหรือมีพลังงานของคนที่เกิดในชาวราศีมิถุนลัคนาราศีมิถุนพลังงานของคนที่เราอาจจะไม่ค่อยจะชอบสักเท่าไหร่เนาะไม่ใช่สเปคไม่ได้เป็นคนที่เราถูกใจขนาดนั้นนะคะกำลังจะเข้ามาให้คุณจะได้เรียนรู้เนาะแล้วตัวคุณเองเนี่ยดูมีความเป็น The Emperor นะตัวคุณเองเนี่ยคือต้องการที่จะบริหารจัดการความสัมพันธ์นะคะคืออย่างน้อยๆเนี่ยคนเข้ามาเนี่ยก็จะต้องเป็นคนที่ตรงสเปคตรงมาตรฐานแล้วก็ระดับหนึ่งเลยก็คือจะต้องตามใจคุณตามใจในที่นี้เนี่ยหมายถึงว่าบางทีอะค่ะคุณเองอาจจะชอบความมีพื้นที่ส่วนตัวเนาะด้วยความเป็นชาวกรกฎแล้วอยู่ในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยมันส่งผลให้อารมณ์คุณมันจะค่อนข้างมีความศิลปินนะคะมีความละเอียดอ่อนมีนะอารมณ์แปรปรวนนะคะไปตามบรรยากาศบางทีก็รู้สึกเบื่อบางทีก็รู้สึกขยันรู้สึกชอบคือมันแล้วแต่สภาพแวดล้อมและบรรยากาศเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่คุณเนี่ยค่อนข้างที่จะคาดหวังเลยก็คือบางทีเราต้องการพื้นที่ส่วนตัวเราไม่ต้องการให้ใครมาเหมือนกับว่ามาคุยมาถามมารายงานตลอดอะไรแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อยากให้ใครสักคนเนี่ยตามใจเราอย่างน้อยๆก็คือต้องรู้จักนิสัยเราว่าเราจะไม่ค่อยมีเวลาคุยไม่ค่อยอยากคุยไม่ค่อยเหมือนกับอยากจะโต้ตอบอะไร บางทีทักทายเช้าเย็นก็เกินพอแล้วนะคะ ก็คือตอนนี้มันจะออกแนวเหมือนอยู่ในช่วงของการเริ่มต้นเพื่อที่จะกลับมาเปิดโอกาสเปิดโลกในหัวใจของตัวเองใหม่ จึงยังไม่ได้ว่าเราจะตื่นเต้นหรือจะไปโหยหาอะไรนะคะ พลังงานของสองถ้วยนะ แต่จะมีคนที่เขาจะเข้ามาเป็นคนที่จะเป็นแฟนคนถัดไปของคุณด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าช่วงนี้มันอาจจะยังดูเหมือนไม่ได้มีการเริ่มต้น แต่ว่าคนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ย เขาจะตั้งใจนะคะ เพื่อที่จะพิสูจน์ตัวเองให้เอาชนะใจคุณให้ได้จนในอนาคตนะก็อาจจะมีโอกาสนะคะ ได้สานสัมพันธ์กัน ได้ขยับความสัมพันธ์ หรือว่าในช่วงนี้แหละเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้เจอรักแท้ บางทีรักแท้เนี่ยจะมาในรูปแบบของคนที่คุณแบบแทบจะไม่เคยมองอยู่ในสายตาเลยเนี่ยค่ะ นั่นก็เลยส่งผลให้คนที่ไม่ตรงสเปคเนี่ยเข้ามาหาคุณ แต่คุณไม่ชอบเขานะคะ ไม่ค่อยจะถูกใจเขาเท่าไหร่ แต่ก็จะกลายเป็นว่าเขาตามใจคุณดี เขาเข้าใจคุณ เขามีเซนส์นะคะ รู้วิธีในการเข้าหาคุณ ทำให้คุณก็จะรู้สึกถึงความไม่อึดอัด เป็นตัวของตัวเองด้วย แล้วก็มีคนตามใจเราด้วย ทีนี้เนี่ยเลยจะทำให้ความสัมพันธ์มันมีโอกาสที่จะได้พัฒนายั่งยืน สรุปว่าคนที่จะเข้ามาก็จะจีบคุณสำเร็จ จีบคุณติดนะคะ และจะได้เป็นแฟนกับคุณด้วยนะ บางท่านนะคะมีพลังงานของรักต่างวัยเข้ามา คนที่อายุน้อยกว่าเข้ามานะคะ หรือว่าเราอาจจะอยู่รอบตัวกันแหละนะ อยู่ในวงการเดียวกัน อยู่ในที่ทำงานเดียวกัน แต่ก็คือเขาสนใจคุณ แต่คุณไม่ได้สนใจเขา พอมาในเวลาเนี้ย มันเหมือนคุณเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้มีความสดใสมากขึ้นนะคะ The Sun มาเลยเนี่ย คุณดูมีความสดใส คุณดูมีความแฮปปี้อะค่ะ เป็นคนที่ดูสนุกสนานเนี่ยค่ะ ทักทายคนได้มากมายขึ้น มันก็เลยทำให้เสน่ห์ที่น่าดึงดูดของคุณเนี่ยจะส่งผลให้ดึงดูดใครสักคนหนึ่งที่เขาจะมาตกหลุมรักคุณเข้ามาในชีวิตนะ ใครมีแฟนมีคนรักอยู่แล้วนะคะ มันก็บ่งบอกว่าคือช่วงนี้เราจะได้เปิดใจคุยกันนะคะ อะไรที่คนรักเคยทำให้คุณรู้สึกว่าไม่สบายใจหรือว่าผิดหวัง หรือเขาเนี่ยนะคะ บังคับคุณเกินไป บังคับในที่นี้ก็อาจจะ บังคับนะคะ บังคับให้ติดต่อ บังคับให้แชทนะ ไม่แชทก็งอนหรืออะไรก็ตามอะค่ะ ก็คือมันเป็นบรรยากาศแบบที่เราไม่ได้มีความสุขจะทำอะ มันบ่งบอกว่าตอนนี้แหละมันเป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ ที่คุณจะได้ระเบิดความอึดอัดใจนะคะ ความอดทนต่างๆ เพื่อที่จะสื่อสารให้กับอีกคนได้รับรู้นะคะ ว่าเรารู้สึกว่าไม่พอใจตรงไหนบางท่านเนาะ คบกันมาอยู่กันมานะคะ แต่งงานกันมาแล้วเป็นคู่ชีวิตกันมาแล้ว บางทีมันมีภาระ มันมีความรับผิดชอบรัดตัวนะคะ ภาระที่แบบบางทีมันผูกมัดให้คุณเป็นเพียงผู้เดียวที่จะต้องรับผิดชอบสิ่งสิ่งนี้นะคะ แล้วก็ทะเลาะกันด้วยเรื่องเดิมๆซ้ำๆจนบางทีคุณเองก็รู้สึกว่าผิดหวัง บางทีผิดหวังนะ จะมีโมเมนต์แบบผิดหวังกับการที่เลือกเขามาเป็นคู่ชีวิตนะคะ หรือว่าผิดหวังกับการที่ทำไมตัวเองจะต้องมาอยู่ในจุดๆนี้นะคะ มันก็อาจจะมีความรู้สึกว่ามีความหมดคุณค่าในตัวเองไปบ้าง ซึ่งก็นั่นแหละค่ะ จะเป็นผลที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่า เราจะต้องนะคะเผชิญกับ สถานการณ์ที่ไม่รู้แหละว่ามันจะเป็นสถานการณ์ดีหรือเปล่า แต่เราต้องเริ่มต้นใหม่ ก็จะมีโอกาสได้พูด มีโอกาสได้จับเข่าคุยและ The Emperor อะ คำพูดคำจาของคุณเนี่ยมันมีหลักการ มันมีความชัดเจน มันมีเหตุผล มันมีหลักฐาน มันมีข้อพิสูจน์ มันมีอะไรต่างๆที่จะเข้ามาสนับสนุนให้การเจรจาการคุยจับเข่าคุยเนี่ย น้ำหนักมันจะมีความหนักแน่นและน้ำหนักของคุณเนี่ยจะมีความได้เปรียบ ก็เลยจะทำให้บรรยากาศมันก็จะดีขึ้นนะคะ แล้วหลายๆท่านเนี่ยก็เห็นถึงการที่มันยังไม่ได้ถึงกับขั้นเลิกลา สุดท้ายมันจะรู้อะค่ะ ว่าข้อบกพร่องที่มันเคยผิดพลาดมาในช่วงเวลาที่ผ่านมามันคือจุดใด แล้วเราก็จะมาในการแก้ไขนะคะ การปรับตัว แล้วก็เป็นการเริ่มต้นใหม่เป็นคนใหม่ของกันและกัน เพื่อที่จะได้ให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันจับมือกันไปข้างหน้านะคะ เพราะบางท่านเนี่ยก็คบกันมานานจนเราเองก็เนาะเราก็ไม่ได้เป็นแค่ความทุกข์ทรมานใจที่มันเพิ่งมาเกิด บางทีเราร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา ชาวกรกฎคือคุณก็ใจดีด้วย ใจดีกับตัวเองเนาะ อะไรที่มันผ่านมาแล้ว มันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้ว คุณไม่ได้ไปรู้สึกย้ำคิดย้ำทำกับมัน ก็เลยทำให้นะคะ การปรับตัว การ โกรธกันดีกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันค่อนข้างที่จะปรับสมดุลได้โดยไม่ได้รู้สึกว่านะทรมานใจขนาดนั้น มันก็ยังจะได้จับมือกันต่อไปเนาะ ด้วยความเป็นครอบครัวนะคะ เห็นไหมว่ามีพลังงานถึงความเป็นพระ พระแปลว่านะคะ แปลว่าการให้ความเมตตา การให้ความศรัทธาในความรักซึ่งกันและกันก็ยังเกิดขึ้นนะ พลังงานแห่งความเป็น Temperance ก็คือการปรับตัว การได้เข้าใจซึ่งกันและกัน ต่างคนก็ต่างเติมเต็มซึ่งกันและกัน สิ่งใดนะคะที่เคยผิดพลาด สิ่งใดที่เคยทำให้รู้สึกว่ามันเหมือนกับต่างคนก็ต่างไม่มีความสุข ต่างคนต่างใช้ชีวิตก็บ่งบอกว่าช่วงเนี้ยกันยายนนี้นะคะ เราจะเริ่มมีเวลาให้กันมากขึ้น ได้คุยกันนะคะ ได้ขอโทษกัน หรือว่าได้ให้โอกาส ได้ให้อภัย ให้ความเมตตาซึ่งกันและกันนะคะ คิงเหรียญเนี่ย ความรักของคุณมันยังอยู่ในความสัมพันธ์ที่ชัดเจนนะคะ บางทีคุณก็สู้กันมาเยอะกว่ามันจะเข้าใจกัน กว่ามันจะเดินทางมาถึงจุดๆนี้ เราก็รักกันมานาน ซึ่งมันก็เป็นไปได้ยากสำหรับการที่เราจะมาเลิกกัน บางท่านเนี่ยมีครอบครัวมาแล้วนะคะ มีหนี้สินมีภาระร่วมกันนะคะ ตัวชาวกรกฎเองเนี่ย คุณก็มีความ มีความรักตัวเองมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันคุณก็ยังดูมีความราชินีไม้เท้าแปลว่าการแคร์ความรู้สึกคนอื่น ความรับผิดชอบโดยเฉพาะเกี่ยวกับความรับผิดชอบบุคคลรอบข้างนะ บางท่านมีลูกมีบุตรบริวารร่วมกันมาเนี่ย เราก็ต้องมีวุฒิภาวะกับการตัดสินใจ หรือบางท่านเนี่ยครอบครัวเขาดีกับคุณมากๆ ซึ่งบางทีเนี่ยถ้าคุณประเมินดูแล้วมันไม่ได้เป็นปัญหาที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าทรมานใจหรือแบบถูกหักหลังมากๆอะค่ะ มันก็จะทำให้คุณเนี่ยยังรู้สึกว่าคุณสามารถให้โอกาสได้ให้อภัยได้ แล้วก็ยังสามารถกลับมารักกันได้นะคะ พลังงานแห่งความเป็นเจ็ดไม้เท้า ซึ่งสิ่งที่คนรักทำผิดพลาดกับคุณมาเนี่ย เขาพยายามที่จะแก้ตัว แก้ปัญหา แก้ตัวเพื่อที่จะเป็นคนดีขึ้น พยายามที่จะเข้าหา พยายามที่จะสร้างความมั่นคง แล้วก็มั่นใจให้กับคุณนะคะ มีความกระตือรือร้น เพื่อที่จะพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งเนาะ คนโสดเนี่ยคือจริงๆนะ อย่างที่บอกไปอะค่ะ บางทีเราอาจจะเจอคนที่ไม่ชอบที่เรารู้สึกยังไม่ใช่สเปคเข้ามา แต่พอเขาเข้ามาด้วยความสม่ำเสมอ เข้ามาถี่ เข้ามาต่อเนื่อง ก็จะทำให้คุณนะ รู้สึกว่า หรือจริงๆแล้วเนี่ย เราควรจะลองเปิดใจในการคบดูไหมนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย ตัวชาวกรกฎเองอะค่ะ คุณก็เป็นคนที่สามารถปรับตัวได้อยู่แล้ว ถ้าสมมติมันไปกันไม่รอดหรือว่าความสัมพันธ์มันจะต้องมีอุปสรรค คุณก็เชื่อว่าการเริ่มต้นใหม่ มันสามารถเกิดขึ้นได้อยู่แล้วนะคะ เรามาดูนะว่าพลังงานของการที่จะมีไพ่แนะนำเนี่ย มีไพ่อะไรที่พอจะแนะนำได้บ้างคะ พลังงานของการที่ตอนนี้อะค่ะ ความรักเนี่ย คุณก็มองว่าอยากให้มันเป็นความรักที่มั่นคง อยากที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวแหละ อยากจะมีครอบครัวเป็นของตัวเอง อยากจะมีความรักแล้วนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าอยากมีทุกอย่างอะ แต่ว่าใครที่เป็นคู่ชีวิตกันส่วนใหญ่ถ้าเราจะคุยเราก็จะคุยกันเรื่องของบ้านรถเงินทองนะคะ หรือว่าหนี้สินที่มีเราก็จะเหมือนกับว่าเรามาจับเข่าคุยกันนะคะ แล้วก็เริ่มต้นในการเปลี่ยนชีวิตตัวเองใหม่ เปลี่ยนบทบาทในการใช้จ่ายเพื่อที่ว่าเราจะได้นะคะเป็นครอบครัวที่มันสมบูรณ์โดยที่แบบไม่ต้องมาทะเลาะกันเรื่องเงินทองเนาะ เราก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนเรื่องค่าใช้จ่าย เพราะว่าเป้าหมายในความสัมพันธ์ของชีวิตคู่เนี่ยมันมากกว่าการที่มีกันและกันนะคะ มันมีอย่างอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนาะ ก็ต้องสู้แล้วก็ต้องสร้างชีวิตกันไปนะ แต่อย่างน้อยนะคะ คนรักคุณคู่ชีวิตคุณเนี่ยเขาจะให้เกียรติคุณ เคารพคุณ ศรัทธาคุณอาจจะมีทะเลาะกันแบบตามประสาแหละ แต่บอกเลยว่ากันยายนนี้นะ กรกฎนะคะ ความสบายใจของคุณก็มาเป็นที่หนึ่ง ที่สำคัญเนี่ย คนรักคุณ พอเขาเห็นว่าคุณเนี่ยกล้าที่จะเปิดอกคุย เขาอาจจะไม่เคยเห็นคุณคุยหรือแบบมาบ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเขารู้ว่าเขาก็จะเลือกที่ จะพยายามทำทุกอย่างนะคะ เพื่อให้คุณเนี่ยสบายใจนะ อาจจะมีอารมณ์นะคะ โกรธกันทะเลาะกันงอนกันเงียบใส่กันยิ้มให้กันเนี่ยมันมีทุกอารมณ์นะคะ ในช่วงเดือนกันยายนนี้นะ พลังงานของชาวกรกฎนะ แล้วก็มีช่วงเวลาแห่งการได้ดูแลกันด้วย บางท่านก็ทำงานหนักนะคะ ทำงานหามรุ่งหามค่ำจนแฟนต้องมาดูแลนะ หรืออาจจะมีอาการเจ็บป่วยนะคะ ไม่สบายก็ต้องดูแลป้อนยาป้อนน้ำกันไปนะคะ บางท่านเนี่ยมีพลังงานของการที่กำลังจะได้ข่าวดีสำหรับการมีบุตรมีบริวารนะคะ การวางแผนอนาคตร่วมกัน หรือว่าหากใครกำลังตั้งใจจะทำอะไรบางอย่างร่วมกันเนี่ย มันบ่งบอกว่าใกล้จะถึงเวลาแล้วนะคะ ที่ความสำเร็จนั้นเนี่ยจะเข้ามาหรือใครนะที่บ่งบอกว่าเรากำลังรอคอยรักแท้มานานมากนะคะ ไม่รู้ว่าชีวิตนี้จะเจอหรือเปล่า แต่เชื่อว่าจะเจอ นะ มันก็จะทำให้คุณเนี่ยกำลังจะได้พบเจอกับรักแท้ โอเคแหละ กันยายนนี้นะคะ มันอาจจะยังไม่ได้เหมือนกับว่าได้สละโสดอย่างเป็นทางการ แต่ว่าเราได้พบเจอเขาคนนั้น ซึ่งจะเป็นนะคะ เหมือนความหวังที่ดีที่ทำให้เรารู้สึกว่าในอนาคต มันจะต้องมีโอกาสในการพัฒนาในการเลื่อนขั้นจากการที่เราจะต้องเป็นโสดเนี่ย มันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็พลังงานของชาวกรกฎเนี่ยจริงๆถือว่านะเป็นพลังงานที่ดีนะคะ เราก็จะเป็นพลังงานถึงการได้หลุดพ้นนั่นแหละนะคะ มีความโดดเด่นของดวงชะตาเลย การที่ได้กลับมามีจุดยืน ได้กลับมาเคลียร์ ได้รู้สึกถึงการนะคะ เป็นผู้ได้รับที่มากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะ โอเคค่ะ วันนี้ยังไงขอบพระคุณสำหรับการรับชมรับฟังแต่เพียงเท่านี้ หากชอบนะคะในการอ่านไพ่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือว่ากดติดตามเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วยนะ วันนี้นะคะ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวเดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะคะ Line Facebook Instagram หรือว่า Line ที่เป็น Line แอดนะคะ แปะไว้หน้าคลิปแล้ว มีแอดด้วยนะ @hytarott นะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เพราะการดูดวงส่วนตัวจะเจาะลึกและแม่นยำมากกว่า ยังไงก็คอมเมนต์มาด้วยนะคะ เดี๋ยวไฮจะรีบพยายามกลับมาตอบด้วยนะคะ คำตอบจากใจของไฮเองในทุกๆคอมเมนต์นะคะ ขอบพระคุณจริงๆสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ